แล้วพอมาเจอแบบนี้น่ะ เนี่ย เออของที่ไหนวะพิมพ์นี้เนี่ยมันต้องเป็นพิมพ์ของ เฮ้ยเส้นซุ้มมันอย่างนี้เส้นซุ้มมันใหญ่ๆแบบนี้ มีคราบแบบนี้เออกระบวนการผลิต มันคล้ายกับบางขุนพรหมเลยใช่ไหม เออมันคล้ายกับบางขุนพรหมเลย เพราะว่าเป็นพระที่เจอที่บางขุนพรหมไงเขาก็เลยตีว่าบางขุนพรหมแต่แท้ที่จริงวัดระฆังก็มีใช่ไหม เออดูดิ เนื้อหาแบบนี้เออนี่นี่นี่เห็นนะ เห็นสูตรเนื้อนี่ไหม เนื้อเนี่ยเก่ากว่าเก้าสิบห้าไหมอ่าเพื่อนๆพิจารณาดู เห็นไหมลักษณะการผลิตเส้นซุ้ม เห็นไหมเส้นซุ้มการผลิตแบบนี้ เส้นซุ้มมันไม่ตั้งชันใช่ไหม อ่าให้เทียบดู นี่อันนี้ปีสี่เจ็ด ปีสี่เจ็ดพระองค์นี้เรารู้ไหมว่าเป็น พระของที่ไหน เรารู้เพราะมาทั้งกล่องไงบางขุนพรหมสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด โอ้โหดูดูมันมีคราบแบบนี้ปกคลุมไอ้คราบแบบนี้เนี่ย มันเป็นคราบวิทยาศาสตร์หรือว่าเป็นคราบเก่าจริงๆเห็นไหม เนี่ย นี่คือคราบที่เขาทำขึ้นมา มันไม่ใช่คราบแท้ดั้งเดิมเพราะว่า พระอายุแค่ยี่สิบกว่าปีสามสิบปีอะนะมันเกิดคราบเต็มอย่างนี้อะ เออเพื่อนๆลองนึกเลยเด้เห็นไหมเนี่ย นี่คือกระบวนการผลิตแบบโรงงาน ใช่ไหม อ่า เพราะว่าการเกิดคราบแบบนี้จริงๆเนี่ยถ้าเป็นพระของบางขุนพรหมจริงๆเนี่ย มันจะต้อง ยังไงอ่ะคนที่เห็นน่ะคนที่รู้อาจจะรู้ว่ามันไม่ใช่แบบนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยคือคราบที่เขาแต่งแต่งขึ้นมานะครับอ่า คือ จะบอกว่าอะไรจะบอกว่าบางขุนพรหมปีสี่เจ็ดนั้นน่ะ นะเป็นพระใหม่ แต่มีการ แต่งผิวใช่ไหมทำให้เป็นเหมือนกับว่าเป็นพระที่มีคราบกรุนะเพราะว่าเนี่ยเอกสารสำคัญก็อยู่เนี่ย บางขุนพรหมย้อนยุคสองห้าสี่เจ็ดนะครับเนี่ย แต่ เห็นไหมเราเห็นพระนี่เรารู้เลย ว่า แบบนี้เจตนา เจตนาล้อเลียน นะล้อเลียนบางขุนพรหมเก่าเนี่ยเราก็สามารถจะรู้เอาไปพิจารณาได้ว่าอืมไอ้คราบแบบนี้เนี่ยนะมันเป็นคราบทำผิวแบบใหม่ นะครับมันไม่ใช่คราบของพระเป็นร้อยปีอ่ะ เห็นไหม เนี่ยเรารู้ใช่ไหม เจอคราบแบบนี้เนี่ย เห็นไหม อันนี้ เป็นพระใหม่ แต่ไปทำผิวทำเนี่ยถ้าเราไปเจอพระที่เราไม่รู้แต่เป็นแบบนี้เราก็ตีเป็นเก๊อยู่แล้ว ใช่ไหมครับอ่าหลายๆคนเนี่ยนะหลายๆคนก็ตีเป็นเก๊แต่พอเรารู้ว่า เป็นบางขุนพรหมสี่เจ็ด อืม นะ ก็แค่นั้นเอง